หาญท้าชะตาฟ้า ปริศนายุทธจักร ภาค 1เล่มที่ 11 ตอนที่ 219 ยืนกรานไม่ยอมรับ ฟ่านเสียนทวนคำโอกาสที่ดีที่สุดมองดูบิดาอย่างงุนงง แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใด เมื่อเห็นบิดาหนักแน่นเยือกเย็นถึงเพียงนี้ จิตใจของมันพลอยปลอดโปร่งขึ้นมาไม่ร้อนรุ่มเช่นตอนอยู่บนเขาอีก พลางยิ้มเยาะตัวเอง โยนไม้เท้ายันกายทิ้งทรุดนั่งลงบนเก้าอี้ พระกำกับดูแลทักษิณสั่นศีรษะกล่าวว่า ระวังปากแผลของเจ้า ฟ่านเสียนยิ้มเล็กน้อย ลูบไล้หน้าอกเบาๆ ข้างในยังปวดแผลบอยู่บ้าง แต่ระหว่างนี้ภายใต้การดูแลรักษาของเฟยเจีย อาการใกล้ทุเลาหายดีแล้ว พระกำกับดูแลทักษิณลูบเคราใต้คางกล่าวว่า ลองบอกมาว่าเจ้ากลัวอันใด พริบตานั้นใต้เท้าซังซูที่เคร่งขรึมจริงจังแสดงออกถึงความสง่างาม ราวกับมีแผนเป็นมั่นเหมาะ ฟ่านเสียนงงงันวูบ ขมวดคิ้วครุ่นคิดอยู่ครึ่งค่อนวัน ค่อยพบว่าตนเองหวาดหวั่นลนลานเกินเหตุ ตนเองที่แท้กลัวอันใด หลังจากสะสางความคิดในใจค่อยกล่าวว่า หากว่าข่าวนี้แพร่ออกไป ผู้คนทั้งแผ่นดินต้องวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง ในวังพอล่วงรู้ชาติกำเนิดข้าพเจ้าไม่ทราบว่าจะจัดการอย่างไร พระกำกับดูแลทักษิณทวนคำว่าจัดการอย่างไร หรือเจ้าเข้าใจว่าจนบัดนี้ในวังยังไม่ล่วงรู้ชาติกำเนิดของเจ้าหรือ ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไปทราบว่าบิดากล่าวถูกต้อง เรื่องที่ตนเองเป็นทายาทตระกูลเยี่ย ฮ่องเต้ย่อมทรงทราบยิ่งกว่าผู้ใด สำหรับฮองไทเฮาดูจากพระพักตร์ในงานเลี้ยงเทศกาลตังจี คาดว่าท่านผู้เฒ่าทรงทราบกระจ่างตั้งแต่แรก เพียงแต่พระมารดากับราชโอรสคู่นี้ปิดบังผู้คนทั้งแผ่นดินไว้ ฟ่านเสียนกล่าวเสียงราบเรียบว่าพวกมันคิดปิดบังผู้คนทั้งแผ่นดิน ตอนนี้ปิดบังไม่ได้ เรื่องราวย่อมต้องเกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่ายังมีฮองเฮาพอทราบว่าข้าพเจ้าเป็นทายาทของตระกูลเยี่ย นางจะคิดอย่างไร ตามคำบอกของท่านพ่อตระกูลเยี่ยกับนางมีความแค้นที่ไม่ยอมอยู่ร่วมฟ้าเดียวกัน พระกำกับดูแลทักษิณสั่นศีรษะกล่าวว่าทางด้านฮองเฮาไม่ต้องนึกถึง สตรีนางนี้เป็นฮองเฮาที่มีขุมกำลังอ่อนแอที่สุด ที่เจ้าต้องใคร่ครวญคือไทจือแห่งวังตะวันออกใช่เกลี้ยกล่อมนางมาจัดการกับเจ้าหรือไม่ ในค่ำคืนนองเลือดเมื่อ10 กว่าปีก่อนตระกูลของฮองเฮาถูกฮ่องเต้รัฐชิ่งกำจัดกวาดล้างสิ้น ตอนนั้นพระกำกับดูแลทักษิณมีส่วนด้วย จึงกล่าวว่าฮองเฮาไม่อาจมีความเคลื่อนไหวใด มุมปากพระกำกับดูแลทักษิณปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้นกล่าวอีกว่า ไทจือเป็นคนชาญฉลาดด้วยตำแหน่งของเจ้าในตอนนี้ มันเพียงคิดสร้างความสมดุลกับเจ้าก็พอไหนเลยเป็นฝ่ายยั่วยุเจ้า เพราะเหตุการณ์เมื่อครั้งกันโน้น ฟ่านเสียนก้มศีรษะลงชั่วครู่จึงกล่าว จางกงจูเล่า ผู้คนทั้งแผ่นดินล้วนทราบว่าทรัพย์สินของตระกูลเยี่ยถูกราชสำนักชิ่งยึดครอง ตอนนี้กลับกลายเป็นท้องพระคลัง การยึดทรัพย์ของพ่อค้าอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน ย่อมต้องใช้คำกล่าวหาที่น่ากลัว เช่นเป็นกบฏต่อแผ่นดิน ยามนี้พลันปรากฏทายาทของตระกูลเยี่ยคนหนึ่งขึ้น ใช่จะสืบสาวราวเรื่องเมื่อครั้งกันโน้นหรือไม่ ต่อให้ไม่สืบสาว ในสายตาของผู้คนจำนวนมากเห็นว่า ราชสำนักต้องขุดรากถอนโคนทายาทตระกูลเยี่ย นี่เป็นประเพณีปฏิบัติตลอดมา ไม่มีผู้ใดหลบหลีกรอดพ้น ข่าวที่ฟ่านเสียนเป็นทายาทตระกูลเยี่ยพอแพร่ออกไป จางกงจูต้องอาศัยเรื่องนี้ดำเนินความเคลื่อนไหว บีบบังคับให้ในวังแสดงท่าที ต่อให้ไม่ลงมือลอบสังหาร ต้องไม่ส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าแน่นอน แน่นอนชาติกำเนิดอีกครึ่งหนึ่งของฟ่านเสียนยังแปลกพิสดารยิ่งกว่า ดังนั้นมันไม่หวั่นวิตกว่า พระมารดากับราชโอรสในวังจะลงมือฆ่าตนเอง ถึงกับไม่ระวังป้องกันตนเอง แต่ปัญหาอยู่ที่ชนชาวโลกหาร่วงรู้ความจริงข้อนี้ไม่ หากว่าพระมารดากับราชโอรสในวังคิดปกปิดชนชาวโลกต่อไป ปล่อยให้ผู้คนเพียงเข้าใจว่าฟ่านเสียนเป็นทายาทตระกูลเยี่ย อย่างนั้นภายใต้เสียงวิพากษ์วิจารณ์ของมวลชน ต้องให้ฟ่านเสียนหลุดจากท้องพระคลัง จนถึงกับหลุดพ้นจากสำนักตรวจสอบสำหรับฟ่านเสียนซึ่งเพาะสร้างศัตรูจำนวนมาก หากว่าสูญเสียอำนาจ นับเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่ง พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึกว่าจางกงจูหรือ หากว่านางชาญฉลาดพอครั้งนี้จะนิ่งเฉยดูดายโดยที่ไม่ลงมือ เพราะเหตุใดล่ะ เพราะว่าเป็นเจตนาของฝ่าบาท ฟ่านเสียนนิ่งครุ่นคิดค่อยเข้าใจว่าบิดาหมายความอย่างไร ฮ่องเต้ย่อมทรงทราบชาติกำเนิดของตนเอง ถึงแม้ไม่ทราบว่าฮ่องเต้เตรียมการอย่างไร แต่อย่างน้อยตอนนี้พระองค์ไม่มีพระประสงค์ตลบผ้าปูโต๊ะขึ้น หลังจากทรงทราบข่าวลือพระองค์สมควรมีปฏิกิริยาจุดเดียวกับตนเอง ทั้งโกรธกริ้วและขุ่นข้องพระทัย ฮ่องเต้กับฟ่านเสียนล้วนเป็นบุคคลที่ชมชอบกำหนดทุกสิ่ง ไม่ต้องการให้เรื่องราวอยู่เหนือความควบคุมดังนั้นทรงคงต้องกริ้ว ความคิดประการแรกคือหาตัวคนปล่อยข่าวลือ หากว่าตอนนี้จางกงจูไม่รู้จักดีชั่ว เปิดฉากโจมตีฟ่านเสียน ฮ่องเต้ต้องประพฤติตรงข้าม ให้การปกป้องฟ่านเสียนทั้งทรงห่างเหินจากจางกงจูกว่าเดิม พระกำกับดูแลทักษิณกล่าวอย่างเฉยชาว่าตอนนี้เจ้ารั้งตำแหน่งถี่ซือสำนักตรวจสอบ บวกกับความเคลื่อนไหวในครึ่งปีนี้สมควรกุมอำนาจไว้ในมือแล้ว นับตั้งแต่อ่าวต้านโตจนถึงมหานคร ไม่ว่าเราผู้เป็นบิดาหรือว่าเฉินเอี้ยนจาง ล้วนแต่ปรับฐานรากอันแข็งแกร่งให้กับเจ้า เจ้าในตอนนี้เป็นหินใหญ่ก้อนหนึ่งไหนเลยกลัวลมโชยพัดผ่าน วางใจเถอะสายลมเหล่านั้นไม่อาจระคายผิวของเจ้า ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันในใจมันเกิดความกังวลอย่างอื่น พระกำกับดุรักศิลป์กล่าวว่าที่เจ้าหวั่นเกรงคือท่าทีในวัง แต่ไทเฮากับฝ่าบาทล้วนทราบเรื่องนี้แล้ว อย่างมากแช่เย็นเจ้าสัก2 วัน เรื่องราวจะพัฒนาต่อไปอย่างไรขึ้นอยู่กับท่าทีของฝ่าบาท สุดท้ายขุนนางซังสู่กรมทะเบียนราษฎร์ที่เจ้าอุบายความคิดกล่าวว่าหลังเหตุการณ์ปลงพระชนม์บนวิหารหุยคงฝ่าบาทเชื่อในความจงรักภักดีของเจ้าย่อมต้องปกป้องเจ้าตอนนี้เจ้ายังไม่ทุเลาหายดีฝ่าบาทจะนึกถึงความดีความชอบของเจ้าเมื่อชาติกำเนิดของเจ้าถูกเปิดโปงฝ่าบาทย่อมต้องคิดอ่านแทนเจ้าไม่ว่าผลประโยชน์ของราชวงศ์แรงกดดันจากฮองเฮากับไทจือ รวมทั้งจางกงจูและไทเฮา ล้วนถูกหักลบกบล้าง จากกระบี่ที่เจ้าต้านทานรับให้กับฝ่าบาทแล้ว มันแค่หัวเราะกล่าวว่าดังนั้นบอกว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดหากว่าผ่านไประยะเวลาหนึ่งฝ่าบาทลืมเลือนน้ำใจที่เจ้าถวายการอารักขาเจ้าก็ยาก จะใช้เป็นประโยชน์ได้การเปิดเผยชาติกำเนิดของเจ้าได้แต่กระทำในหลายวันนี้ เร็วเกินไปไม่ได้ช้าเกินไปก็ไม่ได้ โอกาสที่ดีที่สุดหรือ ฟ่านเสียนนึกถึงเบื้องหลังของคำพูดนี้ต้องฝืนยิ้มออกมากล่าวว่า ข้าพเจ้าเพียงหวั่นวิตกว่าเรื่องนี้จะสร้างความยุ่งยากแก่ทางบ้าน เรื่องที่ตระกูลฟ่านอุปการะทายาทของตระกูลเยี่ยถึงแม้เป็นแผนของฮ่องเต้แต่หากเรื่องราวลุกลามใหญ่โตฮ่องเต้ต้องไม่ยอมรับที่เคราะห์ร้ายคือตึกตระกูลฟ่าน พระกำกับดูแลทักษิณหลับตาลงมุมปากปรากฏรอยยิ้มอันปลาบปลื้มยินดีวูบหนึ่งกล่าวช้าๆว่าเด็กโง่งมหากว่าเจ้าไม่ได้รับผลกระทบไหนเลยกระทบถึงบิดาหากว่าราชสำนักลงมือต่อเราใหญ่ไม่ใช่ยืนยันว่าเจ้าเป็นทายาทของตระกูลเยี่ยหรือ ฟ่านเสียนลืมตากลมกว้างชั่วครู่จึงกล่าวความหมายของท่านคือไม่ว่าภายนอกโจษจันอย่างไรพวกเราล้วนยืนกรานไม่ยอมรับ พระกำกับดูแลทักษิณยิ้มพลางกล่าวว่าแน่นอนผู้ใดมีหลักฐานยืนยันได้ ฟ่านเสียนทอดถอนใจกล่าวว่าน่าเสียดายนักข้าพเจ้าความจริงเข้าใจว่าเมื่อไม่ส่งผลกระทบอันใดข้าพเจ้าสามารถถือโอกาส พระกำกับดูแลทักษิณชิงกล่าวว่าถือโอกาสรื้อคดีให้กับตระกูลเยี่ยหรือมิน่าเล่าตอนแรกเจ้าจึงตื่นเต้นตึงเครียดที่แท้มีความคิดเช่นนี้เด็กเอ๋ยคดีในโลกไม่ต้องรื้อฟื้นอย่างเปิดเผยเมื่อ10 กว่าปีก่อนฝ่าบาทช่วยรื้อฟื้นให้กับตระกูลเยี่ยรอบหนึ่งแล้วตอนนี้เหลือเพียงควันหลงเท่านั้น ฟ่านเสียนสั่นศีรษะลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวว่าความจริงแล้วเรื่องทายาทตระกูลเยี่ยยังไม่อาจขู่ขวัญผู้บุตรเพียงแต่ มันความจริงคิดบอกว่ามันหวั่นวิตกว่าจางกงจูหรือผู้ที่ตั้งใจอาจอาศัยเรื่องนี้คาดเดาออกว่าตนเองสืบสายโลหิตราชวงศ์แห่งฟ้า แค่คำพูดมาถึงมุมปากพลันได้คิดชิงปิดปากลง ฟ่านเสียนกับบิดาไม่เคยพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับฮ่องเต้ที่แล้วมาสองพ่อลูกต่างไม่เปิดเผยออกมาพยายามรักษาภาพอันกลมเกลียวเอาไว้ พระกำกับดูแลรักษิณทราบว่าบุตรชายคิดอะไรจึงนิ่งเงียบงันไปเนิ่นนานให้หลังค่อยทอดถอนใจกล่าวว่าเรื่องนั้นเจ้ายังคงเก็บงำไว้ในใจเถอะส่วนผู้อื่นคาดเดาได้หรือไม่จะเป็นไรสำหรับกับเราผู้เป็นบิดาคาดว่าเฉินเอี้ยนจางคงภาวนาให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น รอจนข่าวลือมาถึงมหานครมันจะใช้อำนาจในมือสะกดข่าวลือไว้เพื่อยืนยันข่าวลือเรื่องนี้จากนั้นปล่อยให้ชนชาวโลกค่อยๆคาดเดาชาติกำเนิดของเจ้าอย่างนั้นปล่อยให้ชนชาวโลกคุ้นกับข่าวลือเกี่ยวกับชาติกำเนิดของเจ้าต่อไปเถอะ ฟ่านเสียนนิ่งเงียบงันไปทราบว่าข้อสันนิษฐานของบิดามีเหตุผลเท่าขาเป๋ต้องสะกดข่าวลือเรื่องทายาทตระกูลเยี่ยเอาไว้ชาวชิ่งค่อยเชื่อข่าวลือเช่นนี้นี่เป็นวิธีการอันสูงส่งส่วนเรื่องที่ตนเองเป็นลูกนอกสมรสของฮ่องเต้ฟ่านเสียนพลันรู้สึกเหนื่อยล้ายิ่งเรียนถามบิดาว่าเฉินผิงผิงที่แท้คิดทำอะไร พระกำกับดูแลรักษิณกล่าวช้าๆว่าเราผู้เป็นบิดาไม่ทราบเจ้าสมควรคาดเดาออกว่าแนวความคิดของเรากับเฉินเอี้ยนจางไม่ตรงกันเพราะปัญหาของเจ้าเป็นเหตุให้เรากับมันประลองกำลังกันหลายปีมิหนำซ้ำเราไม่ไว้วางใจมันที่น่าประหลาดคือมันก็ไม่ไว้วางใจเราเช่นกันในทางกลับกัน เรากับมันกลับไว้วางใจในตัวเจ้ามากกว่า มันกวาดมองบุตรชายแวบหนึ่งกล่าวยิ้มเยาะตัวเองว่าสุดท้ายดูเหมือนมันเป็นฝ่ายชนะฉุดลากเจ้าเข้ามาในวังวนแห่งความวุ่นวายเป็นผลสำเร็จ เราถึงระแวงสงสัยว่าเรื่องนี้ใช่เป็นฝีมือของมันหรือไม่ไม่เช่นนั้นชาวเปยฉีไหนเลยล่วงรู้ว่า เสี่ยวเยี่ยเป็นมารดาเจ้าเยี่ยน้อยเสี่ยวเยี่ยวงเล็บเยี่ยน้อย ก็หมายถึงเยี่ยชิงเหมยนะเนาะ ไม่เช่นนั้นชาวเปยฉีไหนเลยล่วงรู้ว่าเยี่ยชิงเหมยเป็นมารดาเจ้าแน่นอนตอนนี้เจ้าไม่ต้องหวั่นวิตกไปคาดว่าเฉินเอี้ยนจางคงเข้าวังไปคิดอ่านวางแผนให้กับเจ้าแล้วสองพ่อลูกนิ่งเงียบงันไปเนิ่นนานให้หลัง อยู่ดีๆฟ่านเสียนพลันกล่าวว่าขออภัยท่านพ่อ เป็นคำขออภัยที่ไม่มีเหตุผลไม่ทราบขออภัยอันใดเป็นการขออภัยที่ระหว่างทางเลือกตนเองเข้าสู่สำนักตรวจสอบจนถูกบีบบังคับให้ก้าวสู่เส้นทางแห่งการช่วงชิงอำนาจต่างกับบิดาที่เลือกใช้ชีวิตที่ปลอดภัยหรือว่าขออภัยที่ชาติกำเนิดอันพิสดารของตนเอง นำมาซึ่งวิกฤตการณ์ที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ให้กับตระกูลฟ่านหรือว่าขออภัยต่อบิดาแทนมารดา อาจบางทีมันต้องการเป็นบุตรชายของพระกำกับดูแลทักษิณมากกว่า แต่ว่ามารดาไม่ให้โอกาสเช่นนี้แก่มัน พระกำกับดูแลทักษิณคาดเดาว่าเฉินผิงผิงใช่ถือโอกาสที่ฟ่านเสียนถวายการอารักขาจนตนเองรับบาดเจ็บสาหัสเปิดเผยว่ามันเป็นทายาทของตระกูลเยี่ย ขณะเดียวกันเฉินผิงผิงอยู่ในวังหลวงก็ครุ่นคิดคาดเดาว่าเป็นผู้ใดก่อเรื่องเช่นนี้ขึ้นมา บุคคลทางการเมืองไม่สนใจสิ่งที่เป็นนามธรรม ดังนั้นจิ้งจอกเฒ่าทั้งสองนี้เพียงหวังให้ฟ่านเสียนมีความสุข สามารถกุมอำนาจไว้ไม่ใส่ใจว่าฟ่านเสียนต้องกลับคืนสู่ตระกูลเยี่ย เฉินผิงผิงนั่งบนเก้าอี้ล้อเลื่อนกล่าวว่าผู้ที่ทราบเรื่องนี้มีเพียงเรา ฟ่านเจี้ยน ฟ่านเหล่าฮูหยิน หมายถึงฮูหยินผู้เฒ่าตระกูลฟ่าน <coughs> ฟ่านเหล่าฮูหยินก็หมายถึงท่านย่าเนาะ ฝ่าบาทและเฟยเจีย มีฟ่านเจี้ยน มีเฉินผิงผิง มีท่านย่าที่อ่าวต้าโจ มีฮ่องเต้แล้วก็เฟยเจีย ซุ้มเสียงอันแหลมเล็กของมันดังสะท้อนสะท้านในห้องทรงพระอักษรว่า ฝ่าบาทบอกว่าหลังคดีทุจริตการสอบแข่งขันฤดูฉุนเทียน ไทเฮาค่อยพบเห็นเรื่องนี้ หมายความว่ามีคนล่วงรู้ทั้งสิ้น6 คน ในความเห็นของเฉิน คนทั้ง6นี้ล้วนไม่แพร่งพรายออกไป ฮ่องเต้หันพระวรกายมาพระเนตรที่สุกใสกับพวยพุ่งเพลิงโทสะตรัสย้ำทีละคำว่าต้องไม่แพร่งพรายออกไปหรืออย่างนั้นชาวเป่ยฉีทราบได้อย่างไร หลังคดีทุจริตการสอบแข่งขันฤดูชุนเทียนฟ่านเสียนเปิดเผยศักดิ์ฐานะถีซือสำนักตรวจสอบออกไป กลายเป็นคนหนุ่มที่มีหน้ามีตาที่สุดของรัฐชิ่ง บวกกับกำลังจะรับช่วงดูแลท้องพระคลัง บุคคลทั่วไปอ่านคาดเดาอันใดไม่ออก แต่ฮองไทเฮาที่ประทับอยู่ในวังหลัง ผ่านเหตุการณ์ทางการเมืองอย่างโชกโชน ทรงมีความรู้สึกไวเป็นพิเศษ เมื่อตรัสถามตรงๆ ฮ่องเต้ค่อยยอมรับต่อพระมารดาว่าฟ่านเสียนเป็นบุตรนอกสมรสของพระองค์เอง หลังความตระหนกพระทัยในที่สุดฮองไทเฮาทรงยอมรับความจริงข้อนี้ ถึงแม้ว่าพระนางทรงชิงชังนางปีศาจเมื่อครั้งกโน้น แต่ถึงอย่างไรยังยอมรับสายโลหิตของราชวงศ์แห่งฟ้า เฉินผิงผิงพึมพำเบาๆว่าอาจบางทีชาวเปยฉีคาดเดาสเปะสปะถูก คำพูดนี้กลับใกล้กับความจริงที่สุด ฮ่องเต้ทรงพระสวนอย่างเย็นชาตรัสว่าขู่เหอเป็นชนชั้นใด ราชครูเปยฉีเพียงอาศัยการคาดเดาก็กล้าสรุปหรือ เฉินผิงผิงเงียบงันนิ่งนานจึงกล่าว จางกงจูพระขนิษฐาต้องสงสัยที่สุด หากว่าตอนนี้ฟ่านเสียนแอบฟังอยู่ด้านข้างคงต้องโห่ร้องชมเชย เห็นเป็นการให้ร้ายที่แนบเนียน ฮองเทเฮาทรงทราบว่าฟ่านเสียนเป็นทายาทตระกูลเยี่ย พระขนิษฐาจางกงจูเป็นราชธิดาที่ฮองไทเฮาทรงโปรดที่สุด นางยังขายเหยียนปิงหวินให้กับแคว้นเป่ยฉี ทั้งทำข้อตกลงลับกับปราชญ์เมธีจวงม่อหาน และเปิดเส้นทางการค้าของเถื่อนทางเหนือ ช่วยประหยัดเงินตราให้กับเจ้าชีวิตเป่ยฉีและราษฎรทั้งหลาย นางเห็นว่าอำนาจการดูแลท้องพระคลังต้องหลุดมือไป จึงแค้นฟ่านเสียนจับใจ ถึงกับส่งนักฆ่ามา เพียงแต่พบกับความล้มเหลว เหล่านี้ล้วนเป็นความจริงที่ฮ่องเต้ทรงทราบดี ขอเพียงจำแนกแยกแยะดูจะพบว่า พระขนิษฐามีความเป็นไปได้ที่ทราบเรื่องนี้ มีทั้งช่องทางในการเปิดเผยเรื่องราวต่อแคว้นเป่ยฉี ประการสำคัญคือนางมีจุดมุ่งหมายมากที่สุด คำกล่าวของเฉินผิงผิงก็ควรแก่การศึกษา หากว่ามันกล่าวอย่างคลุมเครือว่าในวังมีบุคคลที่มีสายสัมพันธ์อันดีกับแคว้นเป่ยฉี แต่ไม่กล้าประพฤติทรยศเนรคุณ ฮ่องเต้จะมากจะน้อยต้องทรงระแวงเจตนาของมัน แต่มันระบุชื่อจางกงจูอย่างตรงๆ บอกว่าอีกฝ่ายต้องสงสัยที่สุด เป็นการแสดงออกของขุนนางที่จงรักเพียงสนใจว่าฮ่องเต้จะทรงรับ ความเห็นของตนเองหรือไม่ ไม่เกรงเกรงว่าฮ่องเต้ทรงระแวงตนเองหรือไม่ ย่อมสร้างความพอพระทัยแก่ฮ่องเต้ ฮ่องเต้นิ่งเงียบงันชั่วครู่ค่อยรับสั่งว่าดูท่าหวินรุ่ยไม่ทราบว่า ฟ่าน จุด ไม่ทราบว่าอันจือเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของข้า หากว่าฮองไทเฮาเปิดเผยเรื่องนี้ต่อจางกงจู จางกงจูต้องไม่เปิดเผยชาติกำเนิดของฟ่านเสียนออกไป เพราะว่าหากทำเช่นนั้นก็ไม่ได้มุ่งเป้าต่อฟ่านเสียน หากแต่มุ่งเป้ามาที่ฮ่องเต้แล้วเฉินผิงผิงผงกศีรษะเล็กน้อยฮ่องเต้เมื่อรับสั่งเช่นนี้ แสดงว่าพระองค์ทรงเชื่อแล้วว่าจางกงจูเป็นต้นตอของข่าวลือ ชั่วครู่ให้หลังฮ่องเต้จึงตรัสเสียงเย็นชาว่ารอฟังข่าวเถอะ ดูว่าหวินรุ่ยจะส่งจดหมายมาหรือไม่ หากว่าจางกงจูทำหนังสือถึงในวังบอกว่าฟ่านเสียนเป็นทายาทตระกูลเยี่ย ถือโอกาสตักเตือนฮ่องเต้ระวังตัว หรือเกลี้ยกล่อมพระเชษฐาฆ่าฟ่านเสียน ขุดรากถอนโคนของตระกูลเยี่ย อย่างนั้นพระองค์จะทรงเชิดชาต่อน้ำใจฉันพระเชษฐากับพระขนิษฐาแล้ว เฉินผิงผิงส่งเสียงไอกล่าวว่า <coughs> หลังจากนี้จะจัดการอย่างไร เนื่องจากรีบร้อนเข้าวัง จึงไม่ได้รัดผมเผ้าที่หงอกขาวจนยุ่งเหยิงอยู่บ้าง ทำให้ยิ่งชราภาพกว่าเดิม ฮ่องเต้ทอดพระเนตรมันแวบหนึ่งพลันทอดถอนพระทัยตรัสว่า ในชีวิตข้าถือว่ามีหน้ามีตา คิดไม่ถึงยังอยู่ในวัยฉกรรจ์ก็กลับกลายเป็น กูเจียกัวเหรินจริงๆ นอกจากท่านกับฟ่านเจี้ยนแล้ว ไม่มีคนไว้วางใจได้ กูเจียกัวเหรินคือ คำเรียกพระองค์เองของฮ่องเต้สมัยโบราณอ๋อ เฉินผิงผิงงงงันวูบขณะจะกล่าวกระไรฮ่องเต้จึงโบกพระหัตถ์ตรัสว่าท่านจำได้หรือไม่ว่าครั้งกโน้นไทเฮายึดทรัพย์ตระกูลเยี่ยด้วยข้ออ้างอันใด คิดก่อกบฏ ตอนนั้นพวกท่านทั้งสองเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้จะอย่างไรสิ่งที่ เยี่ยน้อยทิ้งไว้หนึ่งนั้นไม่อาจให้สร้างความวุ่นวายสองไม่อาจปลดปล่อยไปหลังจากที่นางจากโลกนี้ไปมีแต่ราชวงศ์จึงมีขีดความสามารถรับเอาไว้ให้ทรัพย์สินของตระกูลเยี่ยหมุนเวียนต่อไปเฉินผิงผิงกล่าวเสียงราบเรียบว่าไม่ผิดตอนนั้นเห็นว่าคนเมื่อลาโลกไปไม่ว่าตั้งข้อหาใดนางคงไม่ถือสาคิดไม่ถึงว่า17 ปีให้หลังกลับเกิดปัญหาขึ้นฮ่องเต้ตรัสเสียงเย็นชาว่ามีปัญหาอันใดข้าเป็นคนร่างราชโองการอย่างนั้นพลิกคดีกับคำตัดสินใจ ตัดคำตัดสิน ให้ถูกต้องในโลกยังมีผู้ใดกล้าวิพากษ์วิจารณ์มากความเฉินผิงผิงเน้นเสียงว่าไม่ได้ฝ่าบาทมีใจเมตตาต่อเด็กผู้นั้นแต่เรื่องนี้ทำไม่ได้ถึงอย่างไรฝ่าบาทต้องนึกถึงความรู้สึกของท่านผู้เฒ่าเฒ่าขับเบทราบแน่แก่ใจว่านี่เป็นการหยั่งเชิงของฮองเต้ ฮ่องเต้ทรงทราบว่ามันหมายถึงฮองไทเฮาหลังจากดำริเล็กน้อยแล้วผงกพระเศียรตรัสว่าดูท่าท่านมีความคิดอ่านในใจแล้วเฉินผิงผิงฝืนยิ้มพลางกล่าวว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างกระทันหันฝ่าบาทก็ไม่มีพระราชกระแสดังนั้นไม่ได้เตรียมการอันใด ความหมายในวาจาคือฮ่องเต้มีพระประสงค์ปกปิดชาติกำเนิดของฟ่านเสียนไว้ทางสำนักย่อมไม่นึกถึงเรื่องนี้จากนั้นเปลี่ยนเป็นกล่าวว่าแต่ว่านี่ไม่เป็นไรทางแดนสินหยางส่งจดหมายมา ขอฝ่าบาทดุว่าอย่างเข้มงวดทั้งกำชับองค์ชายทั้งหลาย ส่วนทางฟ่านเสียนให้มันยืนกรานไม่ยอมรับต่อให้เหล่าขุนนางเคลือบแคลงสงสัยคงไม่มีผู้ใดกล้าทำหนังสือกราบทูลเพียงเพราะได้ยินข่าวลือที่ไร้หลักฐานอันใด ฮ่องเต้รับสั่งว่าอันจือคงเกิดความกระอักกระอ่วนเมื่ออยู่ในท้องพระโรงจะวางตัวอย่างไรเฉินผิงผิงกล่าว พลางกล่าวว่าฝ่าบาทเรื่องนี้แม้มีปัญหาแต่ ปะทุออกมาในตอนนี้ถือเป็นโอกาสที่ไม่เลวเพราะถึงฤดูใบไม้ผลิปีหน้ามันก็จะเดินทางสู่แดนเจียงหนานเพื่อปฏิบัติราชการพอดีให้มันหลบหน้าไปจากมหานครทวงเวลาสัก2 ปีเรื่องราวย่อมจางเบาบางลง ฮ่องเต้รับสั่งถามว่าจางเบาบางได้หรือเฉินผิงผิงกล่าวว่าตอนที่ซือหลีหลี่อยู่บนแม่น้ำหลิวจิงมีข่าวลือว่านางเป็นทายาทของชิงอ๋องท่านใดลือไปลือมานอกจากช่วยให้การค้าดีขึ้นสุดท้ายไม่มีอันใดส่วนชาติกำเนิดของฟ่านเสียนปล่อยให้ทางโลกเพิ่มข่าวซุบซิบอีกเรื่องหนึ่งเถอะ ฮ่องเต้ทรงนิ่งไปเป็นเวลานานค่อยรับสั่งดังอือคำหนึ่ง เฉินผิงผิงกล่าวสืบต่อทั้งยังสามารถจัดทำเป็นข่าวล้อมกรอบในสิ่งพิมพ์ที่ตีพิมพ์ออกมา ฮ่องเต้ทรงพระสวนออกมาเฉินผิงผิงกวาดมองฮ่องเต้แวบหนึ่งกล่าวด้วยความเศร้าสร้อยเล็กน้อยว่าแต่นี่ต้องระวังเรื่องนั้น ฮ่องเต้ผงกพระเศียรตรัสว่าทางด้านฮองเฮา ข้าจะให้ พระมารดาออกหน้า ครึ่งเดือนให้หลังตามท้องถนนตรอกซอยในมหานครเกิดข่าวลือประการหนึ่งบอกว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านในราชสำนักซึ่งรั้งตำแหน่งถีซือสำนักตรวจสอบกลับเป็นทายาทของตระกูลเยี่ยตระกูลเยี่ยถูกสั่งปิดกิจการเพราะด้วยความผิดฐานกบฏตอนนี้ผ่านไปเกือบ20 ปีคิดไม่ถึงว่ายังมีทายาทหลงเหลือทั้งยังเป็นใต้เท้าเสี่ยวฟ่านที่ทุกคนกล่าวขวัญถึง ข่าวลือนี้สร้างความตื่นตระหนกแก่ชาวมหานครต่อจากนั้นเกิดความลิงโลดขึ้นมาพากันถ่ายทอดบอกต่อเพียง2 วันก็แพร่กระจายไปทั่วมหานคร หากว่าข่าวลือนี้เป็นความจริงตึกตระกูลฟ่านชุบเลี้ยงผู้ต้องหาของแผ่นดินไว้อย่างนั้นคงต้องรับเคราะห์แล้วเหล่าขุนนางบุตรในราชสำนักที่ถูกฟ่านเสียนจัดการอย่างสาหัสเริ่มวางแผนโจมตีแน่นอนก่อนที่ในวังจะมีท่าทีใดขุนนางเหล่านี้ยังไม่กล้าเคลื่อนไหวโดยผลีผลามจากอย่างไรนี่เพียงเป็นข่าวลือไม่มีหลักฐานอันใด เมื่อนึกโยงไปว่าฟ่านเสียนยอมละทิ้งชื่อเสียงด้านวรรณศิลป์เข้าสู่สำนักตรวจสอบทั้งรับช่วงดูแลท้องพระคลังที่เต็มไปด้วยกลิ่นเหรียญกระสาบทองแดงเหล่าขุนนางในมหานครล้วนนึกระแวงสงสัยเริ่มเชื่อข่าวลืออยู่หลายส่วน ที่เหนือความคาดหมายผู้คนคือในวังกลับสงบนิ่งราวกับไม่ได้ยินเรื่องนี้มาก่อนส่วนสำนักตรวจสอบเริ่มเคลื่อนไหวยอมเสี่ยงกับการถูกขุนนางกล่าวโทษ ก่นด่าบรรพบุรุษตึกที่8ทำการจับกุมชาวบ้านที่ปล่อยข่าวลือตามเหลาสุราร้านน้ำชาไป หลังเที่ยงบนเหลาอี้สือจีเหล่าผู้มาดื่มกินหันไปมองหน้ากันพวกมันล้วนเป็นผู้มีศักดิ์ฐานะอยู่บ้างนึกไม่ถึงว่าเจ้าหน้าที่ตึกที่8ของสำนักตรวจสอบกลับจับกุมนักศึกษาที่ว่ากล่าวจนน้ำลายกระเซ็นซ่านไป2 คน ปฏิกิริยาของสำนักตรวจสอบยิ่งทำให้คนเชื่อว่า ฟ่านทีซือต้องมีส่วนเกี่ยวข้องตระกูลเยี่ยเมื่อครั้งกนนแน่นอน ภายในสำนักตรวจสอบเฉินผิงผิงที่คุมพรมขนแกะบนหัวเข่าเลิกม่านหน้าต่างสีดำขึ้นมุมหนึ่งมองดูผู้คนที่สัญจรไปมาท้องถนนมุมปากปรากฏรอยยิ้มประหลาดพิกลขึ้น มันรำพึงว่าทราบว่ามารดาเป็นใครแต่ไม่ทราบว่าบิดาเป็นใครยังกลัวอันใดล่ะ จบตอน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ